ชูแพมกำลังวิ่งมา วิ่งวิ่งวิ่ง ใกล้หมดเวลาแล้วนะ <laughs> ชูแพม จะมาเปล่าเจดาด้วย ถ้ามาเปิดประตูเข้ามาเลยนะไม่ต้องเคาะ ไลฟ์ห้องเดียวกับไข่หวานป่ะนะห้องเดียวกันค่ะ ได้ไงลูกคุณไข่หวานอยู่นู่น แง่รักเธอรักเธอเหมือนกัน มีความหวังทุกคนมีความหวัง ได้ยินเสียงอะไรหน้าห้อง มีความหวังอะ ใช่ไหม ใช่เถอะ เอ๊ะหรือเขามาห้องข้างๆ เอ๊ะยังไงสิ จะเข้ามาไหมหรือยังไง หรืออยู่หน้าประตูหรือยังไม่ขึ้นมาแต่ได้ยินเสียงแบบ กิ๊กตึงอะไรไม่รู้หน้าห้อง หมดเวลาแล้วไม่เป็นไรหรอกรอดูก่อนว่าเจดากับ ชูแพมจะมาไหม เจดาอยู่ไหม คือคุยกันในนี้หรือยังไง <laughs> ใช่คนหรือเปล่า <laughs> ถ้ามาปุ๊บปิดไลฟ์เลย <laughs> ทีมคนรอ ถ้าโมเธอไม่ขึ้นมาเขาจะปิดไลฟ์แล้วนะ จะปิดไลฟ์แล้วนะ พวกเธอไม่ขึ้นมาหาเขา เราจะไม่คุยกันอีก3 ปี ห้ามมาคุยกัน สรุปจะขึ้นมาวะเนี่ย <sighs> คงไม่ขึ้นมาแน่ๆเราคงหวังไปเองนะคะทุกคน <sighs> เขาให้ความหวังเราอะแล้วเขาก็จากเราไป ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ นั่นก็อาจจะบันทอนหัวใจ จะขึ้นมาไหมฮะ เขาให้ความหวังเราแล้วเขาก็ไม่มา จะปิดไลฟ์แล้ว ไม่อยู่แล้ว พูดทีดูประตูทีกำลังดูอยู่ว่าจะมาไหม กลายเป็นคุณความหวังไปแล้วนะ คุณรอเอาขัดตับ ไม่มาจริงๆใช่ไหม เอ๊ะแต่เราแล้วเราจะรอเขาทำไมนะ ทั้งที่รู้ว่าเขาก็คงไม่มาเราจะรอเขาทำไมกันคะทุกคน นั่นสิ เราควรปิดไลฟ์ ทีมคนรอ ไม่เป็นไรทุกคนเราก็นั่งกันไปอย่างนี้ก็ได้เนาะไม่เป็นไรหรอกเวลาก็ใช่มันคาดหวังว่าเลยนะว่าสองคนนั้นจะขึ้นมา สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป ชื่อหวัง เขาคงไม่มาหรอกไม่ต้องไปมองประตูแล้วอย่าไปมองประตู เศร้าเลยเจ็บจี๊ด เราจะปิดไลฟ์แล้วดีไหมอ่ะ ดีแล้วถ้าเราปิดไลฟ์แล้วสองคนนั้นขึ้นมาเหรอ เธอคนรอเศร้าเนาะ เขาคงไม่มาหาเราแล้วทุกคนแล้วคงต้องปิดไลฟ์แล้ว ใช่ไหมเธอเขาไม่มาหาฉันแล้วใช่ปะ เขาคงจะไม่มาแล้วแหละเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์เราแล้ว บ๊ายบายทุกคนหนีไปร้องไห้ก่อนเศร้า ทีมคนรอก็เงี้ย ให้ความหวังแล้วก็จากไปอย่างวะ อย่างวะกันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย คุณความหวังไปแล้วนะคะบ๊ายบาย